ตัวนี้เป็นมันจะมีสองแบบคือแบบอ่าแมคโครอีกอันหนึ่งจะเป็นเดือยเล็ก ๆ อันนี้เป็นมีดแบบเปตงเก้าตองเก้าครับผม
อืม ก็คือมีดกรีดยาง
ครับ
อ่าลองสิคะ
อ่ะแบบนี้นะ ก็เวลาปกตินะมันจะมี step พื้นฐานถ้าเราเก่งแล้วเราก็ไม่ต้อง step พื้นฐานก็คือเท้าหน้าอยู่อย่างนี้
ไม่ต้อง ฐานะอยู่นี้
ครับเวลาเรากรีดแล้วก็จะถอยถอยถอยเท้ามาอย่างนี้
ใช้น้ำหนักใช่ไหมฮะ
แล้วก็มาอย่างนี้นะครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าเราคล่องแล้วก็ไม่เป็นไร โยกโยกตัวเอวเอาก็ได้
คล่องแล้ว สมสมมุติว่าคล่องแล้วอ่าโอเค
คล่องแล้วโอเคอ่ะก็ปักมีดลงไปก่อน ปักลงอย่างนี้ก่อนครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยกระตุก แล้วก็ให้
กระดึบกระดึบมา
ครับ เราจะขยับอ่านี่ข้อมือข้อมือเราก็อย่างนี้ ตัวนี้เป็นตัวขยับข้อมือ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวกดครับ เนี่ยถ้าเราใช้อ่าผลิตภัณฑ์ของเราทั้งทางดินและทางลำต้นนะครับ
ค่ะ
ท่อน้ำยางมันจะออกทุกท่อแล้วน้ำยางมันจะไหลไว มันจะไหล
อ
มันืจะไหลมา
ม
ถ้าเรากรีดกรีดยางแล้ว ดึงมีดไม่ทันนั่นแหละ แสดงว่าต้นยางสมบูรณ์เขาเรียกว่าดึงมีดไม่ทันคือ
อืม
เราพยายามกรีดอยู่ แต่ว่าน้ำยางที่เรากรีดอะมัน
มันไหลออกมาแล้ว